ครับแฟนเพจน้าต๋องติดกล้องนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสาธิตการเชื่อมต่อ Wi-Fi กับแอปพลิเคชัน 70mai กับกล้อง S500 นะครับ ก็คือกล้องทรงกระจกนะครับ ก็อันดับแรกเลยคือผมก็จะมาที่ตัว Location นะครับ จะต้องเปิดตำแหน่งนะครับ ต่อมาที่ตัว Wi-Fi นะครับ เราก็เข้ามาเลือกในส่วนของตัว Wi-Fi นะครับว่าWi-Fi เราชื่ออะไรแล้วก็รหัสผ่านอะไรขึ้นมาแล้วนะครับ 70mai S500 นะครับ ขึ้นว่ากำลังเชื่อมต่อเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาที่การเชื่อมต่อนะครับ ผมเอาเป็นไม่จับนะครับ แล้วก็มาเชื่อมรหัสผ่านใหม่ให้ดูนะครับ รหัสจากบนหน้าจอของผมนะครับ ที่ตั้งค่าไว้นะครับ 868 นะครับ ตามด้วย 263 ตามด้วย 89 แบบนี้นะครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อแล้วกล้องก็จะทำการ รับ IP เชื่อมต่อกับตัวกล้องเสียงจะดังติ้งขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ไปที่แอป 70mai แบบนี้เลยนะครับทำการเพิ่มอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มีแจ้งในเรื่องของการ update ซอฟต์แวร์นะครับโอเค ผมไม่สนใจอัพเลยนะครับ ดาวน์โหลดเลยนะครับ เขาบอกว่าไม่ได้เชื่อมต่อเขายืนยันการดาวน์โหลดในส่วนของตัว Wi-Fi เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ดันไปที่ตัวกล้อง หลักการในการที่จะทำการอัปเดตคือห้ามดับเครื่องนะครับ กล้องจะต้องติด Wi-Fi จะต้องเปิดแบตโทรศัพท์มือถือมีเกิน 50% นะครับ เชื่อมต่อ นะครับ แล้วก็ผมจะทำการกดคำว่า push เพื่อซอฟต์แวร์เมื่อสักครู่นี้ที่มีการดาวน์โหลดเข้ามาจะได้ถูกส่งไปที่ตัวกล้องนะครับ ผมกด push เลย แล้วก็ push ตอนนี้ยืนยันนะครับ ตอนนี้ตัวซอฟต์แวร์ของผมที่ดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้วันที่ 18 เดือน 1 นะครับ ก็จะมีการอัปเดตเข้าไปนะครับ เพราะว่า firmware เก่าผมก็จะเป็น firmware ของเดือน สิงหาปี 2003 นะครับ ในช่วงที่ทำการอัปเดตแบบนี้นะครับ ต้องรอนิดนึงเขาบอก push สำเร็จแล้ว ตอนนี้กล้องผมปิดแล้วนะครับ ปิดเพราะอะไร เพราะว่าเขาจะทำการ reboot ตัวเขาขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งให้กล้องติดบนนี้ตอนนี้กล้องผมติดแล้วนะครับกำลังเขียน firmware ใส่เข้าไปในตัวกล้องเขานะครับ เสร็จแล้วเขาบอกว่าห้ามดับเครื่องนะครับ ระหว่างที่ทำการอัปเดตอยู่ เราก็อย่าเพิ่งออกจากรถด้วยนะครับ ก็ควรจะดูเขาก่อนนะครับ เพื่อให้เขาอัปเดตเสร็จ เวลาในการดาวน์โหลดรวมอัปเดตเนี่ยนะครับ ที่ผมเคยทำอยู่ในกล้องหลาย ๆ คันนะครับ ก็จะอยู่ช่วง 5-6 นาที แล้วแต่ความใหญ่ของตัวกล้องนะครับ ตอนนี้กำลังอัปเดตอยู่นะครับ รอสักครู่ครับ ตั้งใจจะทำเป็นคลิปสำหรับเชื่อมต่อในส่วน กล้อง 70mai S500 กับแอปพลิเคชันเอาไว้ให้ดูกลายเป็นว่ามีเตือนอัปเดตขึ้นมาพอดี งั้นผมก็ขออนุญาตทำเป็นคลิปพร้อมอัปเดตให้ด้วยเลยในคลิปเดียวกันนะครับ อันนี้ไม่ได้มีการ เตรียมหรือว่าอะไรเลยนะครับ สดๆเลยครับ ผมไม่มีสคริปต์อยู่แล้วนะครับ ก็ให้เขาอัปเดตสักครู่นะครับ รอสักอึดใจหนึ่งนะครับ อาจจะต้องนั่งฟังผมบ่นไปก่อน แล้วเดี๋ยวพออัปเดตเสร็จเชื่อมต่อเสร็จ กล้องก็จะสามารถดูบนตัวแอปพลิเคชันได้นะครับ เมื่อคืนนี้ผมทดลองเชื่อมต่อกับจอ Android สามารถเชื่อมต่อกับจอ Android ในรถได้นะครับ เพียงแต่ว่าจอ Android ผมเป็นจอไซส์ 9 นิ้ว เวลาที่เขาแสดงภาพเขาแสดงเต็มจอเลยครับ เขาไม่มีพื้นที่ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างของจอนะครับ เพื่อที่จะทำการกดเมนูตั้งค่าอะไรต่างๆได้นะครับ ตอนนี้กล้องผมทำการอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการดับนะครับ แล้วก็ตอนนี้ start up ขึ้นมาใหม่ 70mai แล้วนะครับ เดี๋ยวผมรอในส่วนของตัว Wi-Fi ดูว่ายังเป็นรหัสเดิมอยู่ไหมนะครับ เข้ามาที่เมนูตั้งค่า แล้วก็ตั้งค่าระบบ ไปที่ตัว Wi-Fi Hotspot นะครับWi-Fi Hotspot ยังเป็นรหัสเดิมอยู่นะครับ ผมก็กดเชื่อมต่อ เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ เพราะว่ากล้องเพิ่งเปิดขึ้นมานะครับ โอเค เชื่อมต่อ ยังเป็นรหัสเดิมนะครับตัวนี้ จะมีรุ่น S500 ที่ผมจำได้ว่าอัปเดตแล้วรหัสจะถูกเปลี่ยนใหม่นะครับโดนแรนดอมใหม่นะครับ อันนี้ก็ถูกเปลี่ยนไปหนึ่งครั้ง แบบนี้นะครับขึ้นมาบนหน้าจอเขาก็จะสามารถสลับเป็นกล้องบันทึกด้านหน้ากล้องบันทึกด้านหลังได้แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ สมมุติว่าเราจะดูอัลบั้มย้อนหลังนะครับ ก็ติ๊กถูกมายืนยันนะครับ ประเภทรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มีวิดีโอฉุกเฉินให้นะครับ แล้วก็มีรูปแบบ timelapse ผมปิดเอาไว้นะครับ แล้วก็วิดีโอทั้งหมดนะครับ แบบนี้ วิดีโอฉุกเฉินขึ้นรูปธงเอาไว้เห็นไหมครับ สามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ นี่คือตัววิดีโอฉุกเฉินนะครับ เป็นไฟล์นามสกุล MP4 ก็ทดสอบการดาวน์โหลดลองดูนะครับ ผมยังไม่ได้ตั้งความยาวของคลิปนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งจะ restore ไปเมื่อคลิปที่แล้วความยาวของคลิปจะอยู่ที่คลิปละ 1 นาทีนะครับ แต่โดยปกติผมจะตั้งเอาไว้อยู่ที่คลิปละประมาณ 2 นาทีนะครับ ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเขาถามดูตอนนี้ผมบอกยังไม่ดูหรอกครับ เขากล้องส่วนขยาย แบบนี้นะครับแล้วก็ดาวน์โหลด ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตั้ง1นาทีเนี่ยไฟล์มันก็จะเล็ก เวลาเราเลือกเนี่ยเราก็ต้องเลือกหลายคลิปในการโหลดโดยมากผมตั้ง2นาทีไฟล์ก็จะไม่เกิน500 เมกนะครับเสร็จปั๊บผมก็มาดูในส่วนของเมนูการตั้งค่านะครับการตั้งค่าวิดีโอนะครับก็ผมจะตั้ง2นาทีนะครับในส่วนของ การทนต่อการสั่นสะเทือนนะครับหรือว่าค่าการสั่นของแสงผมตั้งสูงสุด60 เฮิรตซ์นะครับ ตรวจจับการชนละปานกลาง time-lapse นี่ผมจะปิดเลยนะครับไม่ใช้นะครับต่อมาวิดีโอฉุกเฉินก็ตั้งอยู่เลเวลกันปานกลางนะครับการควบคุมได้ด้วยเสียงการเปิดแจ้งเตือนตัวนี้จะไม่ใช่เสียงพูดนะครับจะเป็นเสียงดังตึ้งตึ้งเมื่อสักครู่นี้นะครับลำโพงก็ขอดังสักนิดหนึ่งนะครับหูเริ่มตึงอายุเริ่มเยอะนะครับโอเคบันทึกเสียงอะไรต่างๆมาส่วนของการพักหน้าจอนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราปิดหน้าจอนะครับพอเราปิดหน้าจอปั๊บเขาจะเป็นกระจกธรรมดามองหลังตามปกติเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเปิดตลอดเวลาเขาจะเอาภาพจากกล้องด้านหลังโชว์ให้เต็มจอนะครับผมจะใช้ตัวนี้อยู่เป็นประจำตั้งแต่กล้องตัวเก่าของผมแล้วคือกล้องรุ่น EH นะครับ A38 นะครับต่อมารูปแบบวันที่นาฬิกาเราก็ทำการปรับเทียบเวลาให้เรียบร้อยแล้วก็ตั้งนาฬิกาเป็น Day Month Year ตามที่คนไทยใช้กันนะครับ เกี่ยวกับนะครับเวอร์ชั่นผมถูกอัพใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วปี 2004 นะครับ โอเค format มาจำอะไรต่างๆผู้คืนไฟล์ล็อกของอุปกรณ์ ตอนนี้ก็ทำการบันทึกในส่วนของอุปกรณ์เอาไว้นะครับโอเคเข้าใจแล้ว ย้อนกลับมาด้านหน้านะครับของตัวแอปพลิเคชันนะครับเมื่อเราย้อนออกมานะครับออกมาหน้าแรกก็จะเห็นลักษณะอย่างนี้เชื่อมต่ออยู่นะครับ แล้วก็ลองดูอัลบั้มคลาวด์พื้นที่มันเป็นของฟรีนะครับก็คงไม่มีกี่เมกหรอกครับก็ต้องถือวนทับอีกอะไรพวกนี้นะครับโอเค ทีนี้ผมก็เลือกไทยลงไทยแลนด์เอาไว้แล้วโอเคเรียบร้อยครับก็ในส่วนของแอปพลิเคชัน ที่ทำการเชื่อมต่อก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ได้แถมอัปเดตไปด้วยเลยนะครับขอบคุณมากครับ